ธรรมสัญจร แสวงบุญแสวงธรรม ตอน ความเพียรสู่ความสำเร็จ จากเรื่องเล่าจุดกำเนิดพระพุทธเจ้า จากตัวเมืองกาญจนบุรีราว 150 กิโลเมตร ถึงที่ตั้งของวัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี มีพระครูภาวนาสุทธาจารย์ หรือพระอาจารย์สาคร เป็นเจ้าอาวาสในปัจจุบัน
เหมือนกับพระเจ้าพอบวชมาแล้วก็สอนป่าเป็นที่พึ่งของพวกเธอ
วัดแห่งนี้เกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจในอดีตสู่พระสงฆ์นักพัฒนา สร้างความเจริญงอกงามแก่พระพุทธศาสนา ทรงไว้ซึ่งความศรัทธานำพุทธศาสนิกชนร่วมรักษาผืนป่า พัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาประเทศชาติ
เจริญพรคือเรื่องของวัดเวฬุวันคือ หลังจากงานพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่ฟั่นเสร็จ แล้วตอนประชุมพระเถระ ท่านก็พูดว่า ใครจะไปวิเวกจะไปพักที่ไหน หาสถานที่ปฏิบัติ ก็คือป่าจะเป็นที่พึ่งของพวกเธอ ในงานประชุมของพระเถระ เหมือนกับพระเจ้าพอบวชมาแล้วก็สอนป่าเป็นที่พึ่งของพวกเธอ คือให้ไปอยู่ลุกขมูลร่มไม้ชายป่าชายเขา ถ้ำเงื่อมผาว่าอย่างนั้น แต่บัดนี้พอเสร็จงานพระราชทานเพลิงศพพระอาจารย์ฟั่น ที่วัดป่าอุดมสมพรเสร็จ แล้วบัดนี้เราก็ มีดำริกันว่า ทางภาคกลางด้านตะวันตก สมัยก่อนก็มีหลวงปู่ปิ่น ชลิโตที่วัด อริยวงศาราม ท่านไปพักอยู่ที่วัดป่าอุดมสมพรด้วยกับหลวงปู่ฟั่น ท่านก็ไปเล่าให้หลวงปู่ฟั่นฟังว่าป่าด้านตะวันตก ยังเป็นป่าใหญ่ ไม่มีพระเณรที่เข้ามาปฏิบัติในด้านการ พระสายปฏิบัตินี่มีน้อยว่าอย่างนั้น หลวงปู่ปิ่นท่านก็ไปทุกปี ไปอยู่กับหลวงปู่ ฟั่น พวกเราก็ได้อุปถากได้ทำอะไรต่ออะไรได้แต่พอเสร็จงานท่านก็เลยมา อยู่ด้านตะวันตก อำเภอไทรโยคอำเภอทองภูมิอำเภอสังขะ ด้านศรีสวัสดิ์ด้านนี้นี่อาจารย์เป็นพระองค์แรกที่เข้ามา ที่มีบาตรมีกฎ มีกระติกน้ำมีกาน้ำ โดยปกติพระที่เดินอยู่ในสายนี้ก็จะมีอยู่พระสองกลุ่ม คือพระรามัญ ก็จะมีบาตรมีตาลปัตร ถ้าเป็นพระเผ่ากะเหรี่ยงก็จะมีย่าม มีล่ม ย่ามเหลืองๆล่มเหลืองๆมองเห็นก็รู้ว่าเป็นพระกะเหรี่ยงต้องใช้ภาษากะเหรี่ยง ถ้าเห็นบาตรเห็นกฎเห็นตาลปัตรนี่ก็ต้องเป็นพระรามัญ ที่เดินสายกันอยู่แถวนี้ แต่พระพวกที่อาจารย์เข้ามานี่ มีบาตรมีกฎ มีกระติกน้ำ มีกาน้ำ พวกชาวบ้านเขาก็จะถามว่าพวกท่านพูดภาษาอะไร แล้วพวกเธอจะคิดยังไงถ้าเขาถามว่าพวกท่านพูดภาษาอะไร เราก็ได้แต่หัวเราะ <laughs> แล้วก็ กด ขอหาว่าเป็นบาซูก้า ปืนต่อสู้รถถัง กด พอเข้ามาตอนแรกนะมันพื้นที่สีแดงจังหวัดกาญจนบุรีนี่เป็นพื้นที่สีแดง ฉะนั้นพอเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ต้องเอากฎออกมากางให้เขาดูเอามุ้งมาใส่ แล้วเขาไปนอนดูให้เขาดู <laughs> ถึงขนาดนั้น เพราะคนมันเขาไม่เคยเห็น ดังนั้นก็เลยเราก็เลยเข้ามาเมื่อเราเข้ามาแล้วก็ มาอยู่แล้วก็มาที่แรกก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่หรอก มันมีปัญหาทางการเมืองการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราด้วยหลายเรื่องก็ อยู่กันไปอย่างนั้น เราเข้ามานี่ปี 2521 ไม่มีทางรถ ทางเรือมาเรือ เข้ามาทางเรือ 2521 มาอยู่จำพรรษาที่แรกก็ตรงนู้นที่ถ้ำแก่งกระโตงที่น้ำท่วมไปแล้ว ที่ถ้ำแก่งกระโตงน้ำท่วมไปแล้ว ดังนั้นการมา เรามาก็ เรามาอยู่แบบหัวเดียวกระเทียมลีบ ไม่มีอะไร มาก็มาอาศัย ทำอยู่ลุกขมูลร่มไม้ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ แม้ถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยคิดว่าจะอยู่นะ มีแต่ว่าจะไปอยู่ เพราะว่าเราเป็นพระที่ต้องเดินทาง เรากะว่าเราจะไปอยู่จำพรรษาจังหวัดโน้น พรรษาหนึ่งออกพรรษาแล้วก็เดินต่อออกพรรษาแล้วก็เดินต่ออยู่อย่างนั้น ถึงทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเดิน ว่าจะไปแต่มันมีปัญหาเรื่องงาน บ้านงานเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็ทำงานไปอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ที่พวกโยมก็เห็นว่าเราทำอะไรบ้าง งานที่เราทำอยู่ เราก็แก้ปัญหาไปเป็นวันๆเป็นอย่างๆไป ปรับปรุงพอเราอยู่ก็ต้องปรับปรุงที่พักที่อาศัยด้วย เพราะเราเป็นสัตว์อีกประเภทหนึ่ง มนุษย์นี่เป็นสัตว์ประเภทหนึ่ง ไม่เหมือนกับสัตว์ทั่วไปต้องมีที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ก็เลยต้องทำ นู่นทำนี่ไปตามสมควร เท่าที่ความจำเป็นที่ว่าจะทำเท่าที่ความจำเป็นเท่านั้น ฉะนั้นการทำงาน เมื่อเราเข้ามาแล้ว เรามาในนามของพระสงฆ์ พระสงฆ์นั้นคือผู้ ทายาทของพระพุทธเจ้า มีที่โยมเขาให้พื้นที่ แล้วเราก็ขอพื้นที่จากทางกรมป่าไม้ ใช้ กฎหมายปี 35มั้ง ขอพื้นที่สร้างวัดในป่าสงวน พื้นที่ตรงนี้เป็นป่าสงวนของแปลงห้วยขย่ง มากันครั้งแรกมาอยู่ที่นี่มากัน5 องค์ พอมาอยู่5 องค์แล้วก็มีพุทธรูปมีอะไรต่ออะไรเข้ามา เราก็เริ่มทำมาเรื่อย
ท่านพระอาจารย์สาครธรรมาวุโธ นามเดิมสาครแสงมุกดา เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 ณ บ้านโนนสงเปือย ตำบลหนองบัว อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันคือตำบลเหล่าโพชัย อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู อุปสมบทเมื่อวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2508 โดยมีพระพิสารคณานุกิจเป็นพระอุปัชฌาย์ พระสมุคัมบาล เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่าธรรมาวุโธ สังกัดคณะธรรมยุต จำพรรษาแรกณวัดมหาชัย ตำบลหนองบัว อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี ท่านพระอาจารย์สาครได้รับการฝึกหัดอบรมในสำนักของครูบาอาจารย์พระกรรมฐานที่สำคัญหลายองค์ เช่น หลวงปู่ชอบ ฐานะสโม หลวงปู่หลุย จันทสาโร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลวงปู่ฟั่นอาจารโร ซึ่งท่านพระอาจารย์ได้อยู่ศึกษาปฏิบัติธรรม และถวายอุปัฏฐากเป็นเวลานานถึง 10 ปี หลังจากหลวงปู่ฟั่นอาจารโรมรณภาพในปีพุทธศักราช 2520 แล้ว ท่านพระอาจารย์สาครได้อุปถากหลวงปู่หลุยจันทสาโรต่อมาระยะหนึ่ง จนกระทั่งได้กราบลามาสร้างวัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ในปีพุทธศักราช 2521 ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสจนถึงปัจจุบัน ท่านพระอาจารย์สาครนอกจากจะมุ่งเน้นด้านการปฏิบัติภาวนาแล้ว ในอีกด้านหนึ่งก็ถือได้ว่าท่านเป็นพระนักพัฒนาโดยแท้ เพราะนอกจากท่านจะปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนาจิตใจตนเองแล้ว ท่านยังมีความพยายามในการอบรมสั่งสอน เพื่อพัฒนาและยกระดับจิตใจของพระภิกษุสามเณรพุทธบริษัท อีกทั้งยังพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของคนเหล่านั้นให้ดีขึ้น ดังจะเห็นได้จากหลายๆโครงการที่ท่านได้ดำเนินการมาตลอด เช่น การพัฒนาที่พักสงฆ์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ให้เป็นสถานที่เหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนาของพระธุดงค์กรรมฐาน และโครงการ 1+1 ได้ 3 ที่ทำการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ณ วัดป่ามณีการ เพื่ออบรมกุลบุตรให้มีคุณภาพและมีความเป็นผู้นำ จึงกล่าวได้ว่าท่านได้ทำหน้าที่สมณเพศทั้งประโยชน์ตนและเพื่อประโยชน์ผู้อื่นได้อย่างสมบูรณ์ตราบจนปัจจุบัน พระสงฆ์นักพัฒนาที่ได้เริ่มก่อสร้างเสนาสนะตามที่องค์หลวงปู่ฟั่นบอกกับท่านในนิมิต และท่านได้อยู่จำพรรษาณสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2522 เรื่อยมา โดยองค์หลวงปู่ฟั่นต้องการให้วัดเวฬุวันเป็นสถานที่คอยสนับสนุนพระภิกษุสามเณรที่มุ่งต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม พร้อมปกป้องผืนป่า เพราะหากพิจารณาสภาพผืนป่าที่เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติในปัจจุบันนี้ ก็จะเห็นได้ว่าผืนป่าภาคตะวันตกยังคงความอุดมสมบูรณ์มากที่สุด และเหมาะจะเป็นสถานที่สัปปายะอย่างยิ่ง ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของวัดเวฬุวันนั้น เป็นเสมือนประตูที่เข้าไปสู่ผืนป่าใหญ่ด้านตะวันตก องค์หลวงปู่ฟั่นจึงได้สั่งให้ท่านพระอาจารย์สาครสร้างวัดขึ้นณที่ตรงนี้ เพื่อความเจริญงอกงามแก่พระภิกษุสามเณรและพระพุทธศาสนา ต่อมาท่านได้สร้างเสนาสนะเพิ่มเติม จนกระทั่งเมื่อปี 2533 ได้รับการประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการให้ตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาโดยสมบูรณ์ มีนามว่าวัดเวฬุวัน เมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2533 และท่านพระอาจารย์สาครได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2537 ทั้งนี้ทางวัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2541 ครั้นต่อมาท่านพระอาจารย์สาครได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูภาวนาสุทธาจารย์เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2541 นับจากวันที่ได้เริ่มสร้างวัดเวฬุวันเป็นต้นมา ภายในวัดมีพื้นที่ใช้สอยราว 30 ไร่ แบ่งเป็นศาลาการเปรียญตั้งอยู่ด้านหน้าวัด มีอาคารโรงครัว อาคารพักผู้ปฏิบัติธรรม ส่วนด้านหลังเป็นเส้นทางเดินไปยังกุฏิสงฆ์ มีบ่อน้ำธรรมชาติที่รองรับน้ำฝนไว้ใช้ภายในวัด ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อประหยัดพลังงาน รอบวัดจะเป็นเส้นทางชันขึ้นเขา โดยเป็นพื้นที่สัปปายะอันเงียบสงบไว้เพื่อผู้ปฏิบัติธรรม
ใช่จ้ะ เวลาแบบใช้ระบบไฟฟ้าของไฟฟ้าคือเวลาเกิดแบบ เสาไฟล้มหรือว่าแบบตก ค่ะก็คือได้คือพระจะจำพรรษาที่เนี่ยค่ะเดือน 6อะ พระจะต้องมาเตรียมพร้อมแล้วว่าจะไปเข้าพรรษากันที่ไหน แล้วก็จะต้องอยู่ กุฏิ ได้ค่ะที่นี่ทำวัดเช้าตอนเช้า ทำวัดเย็นเนี่ย 1 ทุ่ม ค่ะแล้วก็ที่ศาลาใช่ค่ะ จะเป็นเหมือนจะเป็นกิจของ
สถานที่แห่งนี้ได้สร้างได้อบรมพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
จริงๆวัดที่ไหนก็ได้
และได้อบรมสั่งสอนอุบาสกอุบาสิกา
แต่ว่าที่เนี่ย
สาธุชนโดยทั่วไป ให้ดำรงอยู่ในเส้นทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา ปกป้องผืนป่า สัตว์ป่า สร้างแหล่งอาหารที่มั่นคงให้คนและสัตว์ป่า และเกิดประโยชน์นานานับประการ
คนที่มีเวลาคือประเภทไหนก็คือนักบวชเป็นคนที่มีเวลา ชาวบ้านโดยทั่วไปนี่ไม่มีเวลาเป็นบุคคลที่หมกมุ่น หมกมุ่นในความโลภความโกรธความหลง หมกมุ่นในทุกเรื่อง นี่คือคนโดยทั่วไป ก็เลยนั่งรอให้มันแก่ให้มันเจ็บให้มันตายอยู่อย่างนั้น ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกตายกันอยู่อย่างนั้นตายกันไปจนหมด เพราะนั่งรอโดยที่ไม่คิดหาทางออก มัวแต่ไปหมกมุ่น ฉะนั้นพระโพธิสัตว์ถึงได้มีความคิดที่แตกต่างจากชาวบ้านโดยทั่วไป พอเห็นสมณะนักบวชแล้วท่านออกบวชวันนั้นเลย นัดกันกับนายชนะบอกว่าชนะคืนนี้ดึกสงัดเอาม้ามาส่งเรา เราจะออกบวชนั่น นายชนะก็ดึกสงัด ก็คือเที่ยงคืนดึกสงัด แล้วพาพระโพธิสัตว์ออกบวช แต่นึกถึงประตูเมือง กำแพงพระบรมมหาราชวังพระโพธิสัตว์นี่สูงเท่าไหร่สูง18 ศอก9 เมตร ความสูง9 เมตร พอนึกถึงกำแพงเมือง ถ้าหากเขาไม่เปิดประตูให้เราเนี่ยเราจะทำยังไง นายชนะมีแรง5 สังสาร ม้ากันทกะนี่มีแรง5 สังสาร พระโพธิสัตว์แรงไม่มีกำประมาณกำลังกาย ฝ่ายนายชนะก็นึกดำริในใจว่า ถ้าเขาไม่เปิดประตูเมืองให้เราเนี่ยเราจะแบกทั้งม้าทั้ง พระโพธิสัตว์ กระโดดข้ามกำแพง ฝ่ายม้ากันทกะก็บอกว่าเราจะกระโดดข้ามกำแพงเมืองนี้ให้ได้ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ก็คิดว่าเราจะแบกทั้งม้า ทั้งนายชนะกระโดดข้ามกำแพงเมือง สุดท้ายมา เดือดร้อนถึงพระอินทร์ ความดำริของพระโพธิสัตว์ พระอินทร์ก็เลยส่ง วิษณุกรรมเทพบุตรมาเปิดประตูให้ จากประตูเมืองออกไป มีพวกเทวดามาจากหมื่นโกฏจักรวาล คอยห้อมล้อมพระโพธิสัตว์ที่จะออกบวช มีความปิติยินดีด้วย เอาดอกมณฑาดอกไม้ทิพย์มาจากหมื่นโกฏจักรวาลมาปูไปตามทางเสด็จ สูงเท่ากับหัวเข่าม้ากันทกะ ดอกไม้ทิพย์นั้น สูงเท่ากับหัวเข่าม้ากันทกะ โดยปกติม้ากันทกะวิ่งระหว่างเมือง กบิลพัสมาที่ แม่น้ำอโนมานี่มันไม่กี่นาทีก็ถึงไม่ถึงชั่วโมงก็ถึง แต่วันนั้น เกิด วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ออกเพราะดอกไม้ทิพย์มันสูงเท่ากับหัวเข่า โปรยไปตามทางเสด็จของพระโพธิสัตว์ ก็มาถึงแม่น้ำอโนมานั้นสว่างพอดี ก็เลยถามนายชนะว่านี่แม่น้ำนี้เขาเรียกอะไร ชื่อว่าแม่น้ำอโนมาเอ้าแม่น้ำอโนมานี่คือสุดแดนเขตของเมืองกบิลพัส อีกฝั่งหนึ่งนั้นเป็นเมืองราชคฤห์ ฉะนั้นเรามีความประสงค์ที่จะข้ามไปฝั่งนู้น แม่น้ำตรงนี้กว้าง14เส้น คูณดู เส้นหนึ่ง40 เมตร ม้ากันทกะพอบอก กันทกะว่าเราประสงค์ที่จะข้ามไปฝั่งนู้น ม้ากันทกะพากระโดดข้ามแม่น้ำกว้าง14เส้น พอสุดท้ายมาก็เดินหาทำเลที่จะ อธิษฐานบวช ก็ได้ที่อธิษฐานบวชคือหาดทราย เอาพระขันตัดพระโมลีโยนไปในอากาศ ถ้ามันลอยขึ้นไปบนอากาศเลย ด้วย กิจที่ตั้งไว้ว่าจะได้สำเร็จเป็นพระโพธิเป็นผู้เจ้า อันดับแรก ตั้งกิจอธิษฐาน ตอนที่โยนพระโมลีไปโยนเกศาไป พระอินทร์ก็เอาพานทองมารองรับ ขึ้นไป บรรจุ สร้างเจดีย์พระเกศแก้วจุฬามณีนั่น ของพระโพธิสัตว์ ฉะนั้นพอหลังจากปลดเครื่องประดับประดาบวชเสร็จก็ให้นายสันนะเอาม้า และเครื่องประดับกลับไปส่งพระมารดาพระราชบิดา ที่แรกนายสันนะก็ จะไปด้วย เพราะเคยตามเสด็จมาดั้งเดิมสุดท้ายมาผู้เจ้าพระโพธิสัตว์ก็บอกว่า พระราชบิดาของเรากำลังรอฟังข่าวจากเธออยู่ เธอนั่นแหละจะเป็นคนให้ความสุขกับพระราชบิดาของเรา ว่าเราได้บวชแล้ว ปกติสุขดี ไม่มีอะไรทุกอย่างปกติ เธอต้องกลับไปบอกพระราชบิดาของเรา สุดท้ายมาก็แยกทางกัน มากันทกะก็หมดหน้าที่ ก็เลย มองจน สุดสายตาแล้วก็คำรามขึ้นทีเดียว แล้วก็ลงถึงชีวิตอยู่ที่ตรงนั้น มากันทกะ เหลือแต่นายสันนะเดินกลับไปคนเดียว ฝ่ายพระโพธิสัตว์ก็ได้บวชแล้วก็ออกเดินจากที่นั่นไปถึงเมืองราชคฤห์ ก่อนถึงเมืองราชคฤห์มีสวนมะม่วง ของชาวเมืองราชคฤห์อยู่ก็เลย มันเป็นฤดูที่เขาเก็บมะม่วงหมดแล้ว ก็เลยเข้าไปพักอยู่ในสวนมะม่วงนั้น เป็นเวลา7 วัน นั่ง เจริญ สุขสมบัติ มีแต่ความสุข ในการออกบวช ไม่มีอะไรที่จะเป็นภาระเกี่ยวข้องกับใจของเรา คืออยู่ด้วยสุขสมบัติเป็นเวลา 7-8 วัน ก็เลยตั้งอยู่ในความสุขอย่างเดียว มีแต่ความสุข
จากเรื่องเล่าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงตั้งใจออกผนวดด้วยวิริยะ ด้วยความเพียร จึงเกิดประสบผลสำเร็จ ดังเช่นการกระทำใดๆ หากทำด้วยความตั้งใจ การนั้นก็จะสำเร็จได้โดยทุกประการ